พี่ปาสอนหนังสือหน่อย
เดี๋ยวเย็นนี้เราไปอ่านหนังสือใต้ต้นไม้กันนะ ค่ะ ค่ะ ใบพลูมาด้วยนะตอนเย็นพี่จะสอนหนังสือให้ ตอนไหนล่ะพี่ปาด ระหว่างรอแม่มารับ ค่ะ
วิชามีสุขีมากหลาย อยากสบายต้องไปโรงเรียน ต้องไปโรงเรียนต้องไปโรงเรียน ต้องไปโรงเรียนต้องไปโรงเรียน มันหัดมันเพียรมาหัดมันเพียร เริ่มเรียนวิชาเริ่มเรียนวิชา อย่าไปนู่นอย่าไปนี่ อย่าไปนู่นอย่าไปนี่ มาโรงเรียนมาโรงเรียน มาโรงเรียนมาโรงเรียน มาม่า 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 หนึ่งบวกหนึ่งก็เท่ากับสอง สองบวกสองก็ได้แค่สี่
ไทยรวมเลือดเนื้อชาติเชื้อไทย เป็นประชารัฐ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ นะคะ เมื่อนักเรียนสวัสดีคุณพ่อคุณแม่เสร็จแล้วเนี่ย นักเรียนไปไหว้พระด้วยนะคะ นักเรียนไหว้พระเสร็จแล้วเนี่ย นักเรียนหันมาไหว้ใครคะ ไหว้คุณครูนะคะไหว้ จานข้าว มีปุ่มตรงก้น มีเชือกไว้หิ้วเวลาตีเพื่อให้เกิดเสียง
ปัดเที่ยงนี้ไปเล่นกระโดดยางกันนะ เสียดายจังพี่ไม่ว่างพี่ต้องไปพบคุณครู ไปทำไมล่ะ พี่ต้องไปฝึกพูด พี่ยังพูดไม่เป็นหรือ ไม่ใช่น้องไม่เข้าใจพี่ต้องไปซ้อมบรรยายธรรมพี่จะแข่งแล้วแล้วพี่ฝ้ายล่ะ พี่ต้องไปซ้อมภาษาอังกฤษ น้องไปเล่นกันก่อนนะถ้าพี่เสร็จธุระพี่จะตามไปเล่นด้วย น้องไปเล่นกันก่อนนะถ้าพี่เสร็จธุระพี่จะตามไปเล่นด้วย
ไปไปเอาย่าง
พี่นุ่นพี่อิงเล่นอยู่ตรงไหน พี่อิงเล่นอยู่ตรงไหน
พี่อิงเล่นอยู่อาคารหนึ่ง
พี่อิงขอเล่นได้ไหมเดี๋ยวค่อยเล่น เดี๋ยวค่อยเล่นเดี๋ยวค่อยเล่น เดี๋ยวค่อยเล่น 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 ครูมาเร็วถึงแล้ว
อยากไปนู่นอยากไปนี่ อยากไปนู่น อยากไปนี่ มาโรงเรียน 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 อยากไปนู่น อยากไปนี่ อยากไปนู่น อยากไปนี่ มาโรงเรียน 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 มาโรงเรียน